ของดีที่ไม่ mass อี พี สี่ ค่ะ มันไม่ได้ทำให้หน้าเราดูขาวแบบพึบขึ้นมานะ เหมือนมันแค่หน้าดูผ่องๆ ดูกระจ่างกระจ่าง คือเป็นแป้งแบบแป้งเซ็ตรองพื้นดีๆเลยอะเอาไปใส่ตลับก็คือดีๆเลย แต่อยู่ในรูปแบบกระปุกในราคาแบบหลักสิบ มันไม่ mass เลย มันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยดัง แต่ว่ามันใจดีเวอร์ อยากบอกต่อนะคะ
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
ของดีที่ไม่ mass อี พี สี่ ค่ะ ดีใจมากได้กลับมาทำคอนเทนต์นี้อีกแล้วนะคะ เพราะปกติเป็นคน mass mass เห็นเขาฮิตอะไรกันก็จะไปซื้อตาม แต่มันก็จะมีบาง item ที่แบบบังเอิญไปซื้อไปตามมา หรือว่าแบรนด์เขาส่งมาอัปเดตแล้วมันไม่ mass เลย มันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยดัง แต่ว่ามันใจดีเวอร์ อยากบอกต่อนะคะ วันนี้ก็เลยรวบรวมเอามาเมาส์มามอย เพราะว่าก่อนหน้านี้ อี พี หนึ่ง สอง สาม พวกเธอก็ชอบกันมากใช่ไหมล่ะ มีการแบบคอมเมนต์เมาส์มอยกันเยอะมาก วันนี้มาอีกแล้วค่ะ อี พี สี่ อ่ะก่อนอื่นกดไลค์วิดีโอนี้ให้หน่อยนะจ๊ะ ติดตามคอนเทนต์กันมาตั้งหลายปี บางคนลืมกด subscribe ก็กด subscribe แล้วก็กดไลค์วิดีโอให้หน่อยนะคะอ่ะไปเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยค่ะ ตัวแรกได้มาแล้วไม่นึกเลยว่าตัวเองจะชอบนะคะ แต่พอลองใช้แล้วโอ๊ยชอบเฉยเลยนี่ตัวนี้ Cathy Doll นะคะ ซี ซี Glow Sun Primer คือมันมีความเป็นกันแดดด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวก แล้วก็เป็น primer ในตัวด้วยจ้ะ แล้วก็เป็น tone up หน่อยๆ พอมีคำว่า tone up ก็จะแบบฉันไม่ชอบแน่เลย ฉันไม่อยากหน้าขาวหน้าวอก แต่พอทาลงไปปุ๊บประทับใจที่หนึ่งเนื้อทาง่ายเกลี่ยง่ายไม่หนักจนเกินไป แล้วก็สองความ tone up ของเขาอะมันไม่ได้ทำให้หน้าเราดูขาวแบบพึบขึ้นมานะ เหมือนมันแค่หน้าดูผ่องๆ ดูกระจ่างกระจ่าง เนื้อเขาจะเป็นสีชมพูแบบเบาๆ ตอนแรกเห็นเป็นเนื้อสีชมพูไม่ใช่แนวฉันเลย มันจะดูวอกแน่ แต่พอทาปุ๊บ เฮ้ย มันไม่ได้ทำให้แบบหน้าเปลี่ยนสีหรือว่าหน้าวอกขนาดนั้น แต่ว่ามันปรับลดความเหลืองของผิวลง ให้หน้ามันดูผ่องๆ glow glow แต่ก็ไม่ได้ชมพูมาก อ้าว ว้าวซ่า แต่นั่นยังไม่ใช่สาเหตุที่แบบประทับใจขนาดนั้น อันนี้มันเป็น primer ในตัวด้วยนะคะ แล้วเขาก็มีแบบพวกสารบำรุงเยอะแยะ ไอสารบำรุงใส่จัดเต็ม ไอตาก็แบบโอเค love แล้วพอเราแต่งหน้าต่อปุ๊บ พอลองใช้ อ้าว makeup วันนี้มันสวยกว่าปกติ มันเป็น primer ที่ทำให้แบบเครื่องสำอางมันดูนัว งานผิวดูเนียนสวยกว่าปกติ แล้วก็ติดทนสวยมาก พอตกเย็นมาเธอไปถ่ายงงถ่ายงานไปไหนตกเย็นมายังสวยอยู่เลย แล้วภาพแบบมันปรับผิวให้ติดชมพูขึ้นมานิดนึงอะหน้ามันดูหวาน หน้ามันดูแบบบาร์บี้ เฮ้ย ก็เลยชอบ อันนี้เป็นตัวที่รู้สึกว่าอยากให้ mass กว่านี้นะคะ ชอบ ไม่ได้มีความแบบคุมมันนะ แต่ว่าเครื่องสำอางติดทน งานผิวดูสวยดูหวานมากขึ้น love ค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้เลยค่ะ อาจจะเคยเห็นกันแล้ว เป็นแป้งกระปุกกระป๋องกระแป๋งนะคะ คือไม่นึกเลยว่าดิฉันจะมาแบบติดบ่วงความแป้งกระป๋อง เพราะว่าด้วยวัยเท่านี้แล้วว่าเราไม่ได้ใช้แป้งที่หน้าตาแบบนี้ มันรู้สึกว่ามันแบบมัน so high school มากๆเลย แต่พอมาลองใช้ โอ้ว้าวซ่า อันนี้เป็นของศศินะคะ เป็นรุ่น Acne Sol Loose Powder คือแป้งกระป๋องแบบนี้นะคะ ของศศิเนี่ยเขามีแบบหลายสีหลายสูตร จริงๆไอตาก็ชอบหลายสูตร แต่สูตรที่ชอบที่สุดคือตัวนี้ตัวสีเขียว เพราะว่าหนึ่งเขาช่วยควบคุมความมันด้วยเหมาะกับคนที่เป็นสิวง่ายอะไรเงี้ย ไอตาเป็นคนผิวมันก็เลยอ่ะเอามาลองดูขำๆ กะว่าจะทำเหมือนเป็นรีวิวรวมแป้งกระป๋องหลายๆแบรนด์อะไรเงี้ยก็ได้มาลองปรากฏว่าเนื้อดีละเอียด เวลาเซตหลังลงรองพื้นแล้ว ไม่ใช่แค่เซตอย่างเดียวแต่หน้าดูเนียนสวย เฮ้ย ไม่ได้คาดหวังความแบบหน้าเนียนขนาดนั้นจากแป้งกระป๋อง เราคาดหวังแค่แบบอ่ะเซตให้มันแบบ matte matte ไป แต่ปรากฏว่า ว้าว งานผิวสวย มีความปกปิดติดมาด้วยนิดหน่อย แล้วที่ชอบก็คือคุมมันดี อ้าว ว้าวซ่า แต่ไม่ได้เป็นความคุมมันที่มันดู matte ดูแห้งจนเกินไปนะ คือเป็นแป้งแบบแป้งเซตรองพื้นดีๆเลยอะเอาไปใส่ตลับก็คือดีๆเลย แต่อยู่ในรูปแบบกระปุกในราคาแบบหลักสิบ เฮ้ย ชอบอะชอบมาก อันเนี้ยอยากจะแนะนำเลยจำไม่ได้เราซื้อเท่าไหร่ แต่ว่าหลักสิบแบบ ยี่สิบ อะไรประมาณเนี้ย love มากค่ะทุกคน ขอถามพวกเธอนิดนึง ถ้ารีวิวรวมแป้งกระป๋องอยากดูกันไหม คอมเมนต์บอกหน่อย และอยากดูอะไรนอกจากศศิก็มีแบรนด์อื่นอีกเยอะแยะ อยากดูแบรนด์ไหนรุ่นไหนสีไหนบอกได้นะคะ ของหลักสิบมันก็ดีนะเธอ เม้นมา ต่อมาค่ะ งานผิวตัวนี้ค่ะ Get Skin ของดิฉันเอง คือมันดี อยากให้มัน mass อยากบอกต่อ วันนี้ก็ใช้จริงๆ ใช้ทุกวัน เพราะว่าเป็นของเราเองค่ะ ที่ดิฉันชอบมากคือเนื้อดีมาก เอาแค่บีบลงบนมือแล้วลองเกลี่ยๆดูนะ คือเนื้อดีเกลี่ยง่ายเธอ แล้วแบบไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีรองพื้นที่เนื้อมันเกลี่ยง่าย แล้วมันจะลื่นๆได้มากขนาดนี้ แต่พอเกลี่ยบนหน้ามันก็ไม่ลื่นเกิน ไม่ไหลเกินค่ะ เขาปกปิดปานกลาง จุดไหนอยากบิวเพิ่มปกปิดเพิ่ม เราก็แตะเพิ่มเข้าไป เธอเราสวยกริบมาก สามารถเป็น full coverage ได้ถ้าพวกเธอต้องการ ตัวนี้เป็น finish semi matte ก็คือกึ่งกึ่ง matte เกือบเกือบจะ matte แต่ไม่เต็มที่นะคะ คือเขาจะให้ความรู้สึกที่ว่ามัน matte ไปกับหน้าคุมมัน แต่ตามองแล้วดูไม่แห้งเกิน ตามองแล้วดูมีความเป็นธรรมชาติ ดูมีมิติ อันนี้คือวาวซ่า เพราะว่าเทรนด์ผิวตอนนี้เราไม่ได้อยากหน้าแห้งที่มันแบบแห้ง matte ฝุ่น แป้ง ผง ไม่ใช่แบบนั้น เราอยากหน้าที่มันไม่เยิ้ม ไม่หยา แต่ว่าต้องมีความเป็นธรรมชาติ ซึ่งอันนี้ทำได้ค่ะ อันนี้ทำได้ แล้วดิฉันใส่สารสกัดสื่อสารบำรุงแบบจัดเต็ม ไนอาซินาไมด์ สองเปอร์เซ็นต์ เยอะพอๆกับพวกเซรั่มพวกสกินแคร์ค่ะ แล้วก็มีเซราโซมทำให้ผิวแข็งแรงค่ะ บัคคูชิล ลดเลือนริ้วรอยเล็กๆ แล้วก็เปปไทด์อีกหลากหลายชนิด เธอฉันใส่บำรุงแบบจัดเต็มนะคะ เป็นรองพื้นที่ปกปิดสวย แล้วยังบำรุงผิวได้แบบเห็นผลจริง ไม่ใช่ใส่แค่เล็กๆน้อยๆ อยากให้ลองค่ะ อย่างไอตาเนี่ยใช้เบอร์สี่นะคะ ไปตำกันได้ พวกเธอคนไหนลองแล้วคอมเมนต์มาบอกค่ะ ใช้เบอร์ไหนแล้วชอบไม่ชอบยังไง คอมเมนต์บอกค่ะ ต่อมานะคะนี่ค่ะที่ดัดขนตาคือดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ดวงไม่ค่อยถูกโฉลกกับที่ดัดขนตาทั่วไปบางอันคนอื่นว่าดีฉันใช้ไม่ดีและฉันจะมีแค่ตัวเดียวในใจก็คือของ โอ ดี บี โอ ที่เคยพูดหลายวิดีโอละแต่อันนี้มาเจอของมูจิที่แบบเป็นอีกหนึ่ง soulmate ค่ะเราก็ต้องมี soulmate ไว้หลายๆคนเผื่อคนแรกมันไม่เลิศมันพังมันหมดมันอะไรไปอันนี้ของมูจิอ่ะมูจิไม่ใช่โมจิตกลงดีไม่ดีจำชื่อแบรนด์เขายังไม่ได้เลยของมูจิค่ะไปซื้อตามช่างแต่งหน้าไปลองใช้ของเขาแล้วมันเข้ากับเบ้าตามันเลิศอยู่นะแล้วมันดัดได้แบบชิดโคนมากเลยแล้วราคาไม่แพงเหมือนจะแบบไม่ถึงสองร้อยปังมากแล้วเราก็เชื่อมั่นได้ว่าแบรนด์มูจิเขาคงไม่ล้มหายตายจากไปได้ง่ายๆเพราะว่าบางอันน่ะเวลาเราใช้ของอะไรแล้วเราชอบอ่ะมันชอบเลิกผลิตพวกเธอเป็นไหมมาม่ารสที่เราชอบมันชอบเลิกขายงงอันนี้ก็คิดว่ามูจิไม่น่าจะออกจากประเทศไทยไปได้เร็วๆนี้ก็นี่แหละเป็นตัวที่ฉันชอบถ้าพวกเธอมองหาที่ดัดขนตาดีๆแนะนำตัวนี้ค่ะ ต่อมาเป็นลิปตัวนี้ค่ะชอบมากของ Cathy Doll พอได้มาลองแล้วชอบเนื้อมากนะคะเป็นรุ่น Not Too Matte Lip คือฟังชื่อแล้วก็จะงงว่าตกลงจะ matte หรือไม่ matte หรือว่าเป็นวาวเป็นอะไรจริงๆอ่ะเป็น matte แต่ไม่ได้ matte เกินตามชื่อเลยเนื้อตอนแรกปาดออกมาเขาจะเป็นน้ำๆค่ะน้ำๆแบบคล้ายๆกึ่งๆแบบ tint เลยนะเนี่ยเวลาทาออกมาเธอมันจะวาวเป็นน้ำๆเลยตอนใช้ครั้งแรกงงแล้วคำว่า matte คืออะไรมันจะ matte ตอนไหน matte กี่โมงแต่ต้องรอเขาเซ็ตตัวนิดนึงความแบบวาวๆมันจะหายไปแล้วมันจะเป็นเหมือนนุ่มๆฟูๆเบาสบายปากแล้วก็สีอ่ะค่อนข้างชัดเลยไอตาทาพวกสีนูสีอะไรเนี่ยก็จะแบบสีปากนี่คือทาออกมาบนมือบนไหนบนปากก็จะเป็นสีนั้นสีที่ไอตาชอบมากก็คือสีนี้ค่ะสี่ศูนย์เจ็ด See Right Through คือสีนี้เป็นสีที่ออกนูดติดพีชติดน้ำตาลหน่อยๆคือมันเป็นสีที่มันทาได้ทุกวันทาแล้วหน้าดูเป็นมิตรทาแล้วหน้าดูหวานขึ้นมาชอบมากค่ะนี่ค่ะพอเซ็ตตัวเขาก็จะ matte ขึ้นมาแต่เขาก็จะไม่ได้ matte แบบแห้งเวอร์นะเธอ ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้ที่ปากดิฉันใช้ตัวนี้ค่ะ lip oil ของ EYETA Beauty วันนี้ใช้สี Sugar Cane ค่ะเป็นสีออกแบบน้ำตาลน้ำตาลไม่ไหม้หน่อยมีกลิ่นหอมๆกลิ่นคาราเมลนะคะว่าแล้วก็เติมเลยปากยังฉ่ำไม่พอค่ะเติมค่ะเป็นสีที่รู้สึกว่าทาง่ายมันจะติดน้ำตาลติดส้มอะไรอย่างเงี้ยเลย แอบขายของตัวเองซะอย่างนั้นเธอ ต่อมาค่ะที่ปัดคิ้วของ Kate ตัวนี้เป็นที่ปัดคิ้วที่สุดแห่งปีของดิฉันด้วยเมื่อตอนปลายปีก็อยากพูดถึงอีกรู้สึกว่ากระแสปัดคิ้วมันก็แอบมานะปีที่แล้วแต่ตอนนี้มันก็เหมือนแบบหายหายไปปะแต่จะบอกว่าการปัดคิ้วมันทำให้หน้ามันดู soft นะวันนี้ก็ปัดอาจจะดูไม่ออกใช่ไหมล่ะเพราะว่าปัดแล้วเนียนเกินชีคนนี้คือเนียนเกินจ้ะแต่ดิฉันจะไม่ได้เอาสีที่มันโดดจากผมมากขนาดนั้นมันจะวาวซ่าเกินวันนี้ก็ปัดสีนี้แหละ บี อาร์ หนึ่ง คือแต่รู้สึกว่าคิ้วที่ไม่ปัดถามว่าสวยไหมสวยเขียนสวยไหมสวยแต่ว่าพอปัดปุ๊บมันดูมีอะไรมันดูมีมิติมากขึ้นมันเหมือนแบบว่าไปเติมให้หน้ามันดูแบบแต่งหน้าเสร็จเต็มมากขึ้นอะแล้วตัวเนี้ยชอบตรงที่สีเขาว่าชัดเจนแล้วก็เนื้อดีคือเนื้อมันไม่ เปียกเกิน ไม่แห้งเกิน แล้วไอตาชอบมีปัญหาคือเวลาปัดที่ปัดคิ้วอะมันชอบเลอะเนื้อ คือไม่รู้ว่ามันเป็นที่เนื้อผลิตภัณฑ์หรือเป็นที่แปรงหรืออะไร แต่ตัวเนี้ยปัดแล้วมันไม่เลอะเหมือนแบบแปรงก็ดีด้วย แล้วเนื้อมันไม่เปียกจนแบบมันกระเด็นไปติดผิวอะไรอย่างเงี้ยทำสีออกมาดีมีความแบบนัวๆตุ่นๆละมุนละมุน เพราะว่าอย่างแบรนด์ไทยหรือทั่วๆไปที่เราเห็นอะก็จะมีอัดสีดำสีน้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลติดแดง มันจะไม่ค่อยมีน้ำตาลที่มันออกแบบนัวๆแต่อันนี้มีน้ำตาลโทนเยอะมาก หรือว่าใครที่ทำสีผมนะคะสระผมบลอนด์ or whatever เนี่ยโทนสีให้เลือกเยอะมาก หรือแม้กระทั่งคนผมดำอย่างไอตา ปัดสีที่มันน้ำตาลที่มันไม่ได้ข้ามเฉดกันมาก มันทำให้หน้าดู soft ดูเต็มมากขึ้น love ชอบ ใครยังไม่เคยเข้าวงการปัดคิ้วต้องลองค่ะ ต่อมาค่ะ sasi อีกแล้วค่ะ อุ้ยวันนี้วิดีโอนี้มี sasi สองอันแต่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่ว่าของเขาใช้ดีจริงๆ แล้วของบางอย่างมันไม่ mass อะอยากบอกให้โลกรู้ เวลาคุณเห็น stick แบบนี้คุณจะนึกถึง blush on stick ของ sasi ใช่ไหมคะ อ่ะ อันนั้น mass แต่ว่า contour stick ของ sasi ก็เลิศเธอ คือเนื้อเนี่ยแต่ว่าน่าจะเนื้อเดียวกันกับ blush on คือเนื้อดีอยู่แล้วแหละ เนื้อมีความแบบไม่เหลวเกิน ไม่แห้งเกิน อันนี้แต่ใช้มานานแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแห้งจนแบบปกติเวลาใช้อะไรพวกเนี้ยเปิดใช้บ่อยๆ หรือว่าเปิดใช้นานๆ มันจะค่อยๆแห้ง แล้วมันก็จะแบบทาไม่ค่อยติดแล้วใช่ไหมตัวเนี้ยอุ๊ยเนื้อดี แต่ว่าไอตาจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ครูดไปกับผิวหน้าโดยตรง เพราะว่ารู้สึกว่า stick เนี่ยเวลาทากับผิวหน้าโดยตรง มันชอบไปขูดอย่างอื่นออก ไอตาจะใช้แปรงในการ tap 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 แล้วก็ลง อันนี้เป็นสี ศูนย์สอง First Promise คือเป็นสีที่มันมีความตรงกลางระหว่างน้ำตาลติดเทากับน้ำตาลติดส้ม คือมันอยู่ตรงกลางอะคือมันไม่ส้มเกิน ดูจากแท่งมันดูส้มน่ากลัวเวอร์ ถ้าเราใช้ contour ที่มันส้มเกินไป หน้าก็จะเหมือนไปโดนแดดเยอะ แต่ถ้ามันเทาเกินไป หน้าก็จะดูเศร้าๆหมองๆอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือแบบดี แต่ก็จะใช้เนี่ยกรอบหน้า โหนกแก้ม จมูก ใช้ทุกส่วนเลย ชอบมาก เนื้อดี กำลังดีค่ะ love ค่ะ ต้องโดน ตัวสุดท้ายไม่รู้ mass ไม่ mass แต่ว่าพวกช่างแต่งหน้าเขาจะรู้กันค่ะ ดิฉันก็ไปแอบไปจุบมาจากช่างแต่งหน้าก็ไปซื้อตาม เป็น Bobbi Brown เขาเป็น shimmer ทาตาที่มันเป็นสีเดียว บอกเลยนะว่าปกติเป็นคนไม่ซื้อนะ shimmer สีเดียวเพราะหนึ่งคืออะไรแพงสองคืออะไรไม่คุ้ม แต่ว่าต้องบอกนะว่า shimmer อ่ะที่มันอยู่ใน palette รวมกับพวกเดี่ยวมันไม่เหมือนกัน เพราะ shimmer ที่ palette รวมเนี่ยจะไม่สวยเท่าอีพวกเดียวๆ ดูจากราคาก็รู้ค่ะ อันเนี้ย สองพัน บาทไม่สวยกูก็ด่าแล้วล่ะค่ะ ถ้าราคานี้เนาะแต่อันนี้คือสวยจริงแล้ววิบระวับเหมือนแบบเหมือนดาวเศษดาวมันแตกแล้วมันอยู่ในนี้จริงๆคือแบบโอ้ว้าวซ่า ตัวเนี้ยชื่อสีว่า Moonstone แต่มันจะไม่ได้มีสีในตัวเองมากขนาดนั้น ดูในตลับเนี่ยมันจะเหมือนเป็นแบบเลื่อมๆเนื้อเนื้อนัวๆอ๋อแต่ออกมาไม่ได้มีสีหรอกค่ะไอตาใช้วิธีคือแต่งตาอะไรก็แต่งไป แล้วก็เอาอันนี้แตะ top top โอ้สวยแค่แตะเบาๆ มันเล่นแสงสวยมาก แต่ว่าจะสวยแบบถ้าเกิดเราโดนแสงนะ แต่ว่างานกลางวันไม่ต้องใช้ให้มันเปลืองค่ะ สองพัน บาทไม่ต้องใช้มองไม่เห็น ถ้าเกิดโดนไฟไฟสตูหรือว่าเอาไปงานกลางคืน สวยจริงๆ แล้วขนาดของตัวเม็ดเนี่ยมันไม่เล็กเกิน ไม่ใหญ่เกิน คือบางทีเนี่ยเราเสียเงินเท่านี้ ถ้าเราซื้อมาแล้วมันเล็กจนมันละเอียดมองไม่เห็นเลย เห็นไหมแค่เลื่อมๆอ๋อไม่คุ้มค่ะ แต่ถ้ามันใหญ่เกินใหญ่เดี๋ยวมันจะดูลิเก มันจะดูแบบไม่ใช่ราคานี้อะค่ะ แต่เนี่ยคือแบบเออมันกำลังดี แล้วมิติที่มันให้แบบโอ้มันสวยอะมันดูเป็นแพงอะมันดูเป็นการแต่งหน้าแบบใช้เครื่องสำอาง counter brand ซึ่งแบบเออมันแพงจริง คุ้ม วันนี้แต่ก็จะแตะแค่ตรงกลาง ตึ้ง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 พอ เพราะว่าเรียนรู้แล้วว่าต่อให้ชอบแค่ไหน แต่ถ้าทาเยอะไปดูไม่แพง ดูไม่สวย มันดูแบบโบมอะดูไม่รู้จักความพอดี แต่ก็จะแตะช่วงกลางตา ตึ้งตึ้งแล้วก็แบบใต้ตา ตึ้งตึ้งตึ้งไม่ใช่แบบปาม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 มันจะดูเยอะ อันเนี้ย love ต้องสี Moonstone สีอื่นก็สวย แต่ว่าถ้า shimmer มันมีสีในตัว แต่ว่ามันใช้ยาก แต่ตัวนี้มันไป top กับสีอะไรก็ได้ เพราะเราอยากได้ตาสีไหนก็แต่งไปแล้ว อันนี้แค่ไปเพิ่มความระยิบระยับเลิศเนี่ยนะเธอเวลาเมาส์ของที่มันอินนะมันเมาส์มอยหอยสังอุ้ยเลือกของมาเต็มตั้งสอง สี่ หก แปดอย่าง ปกติวิดีโอนึงฉันจะหยิบมาแค่แบบห้าอย่างหกอย่างอันนี้มาเลยค่ะแปดอย่าง อยากจะให้พวกเธอรู้ อยากให้พวกเธอลองของเนี่ยมันไม่ค่อย mass อยากให้ mass มากกว่านี้เพราะใช้ดีจริงๆนะคะเพราะเธอใช้ตัวไหนเหมือนกันคอมเมนต์บอกมาได้เลยใครชอบซีรีส์ของดีที่ไม่ mass ก็เมนต์บอกกันได้กดไลค์วิดีโอนี้กด subscribe ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
If you wanna be loved, just be yourself.
ฝ้ายบอกว่าแพ็กเกจไม่เลิศ
ทำไมอะคะ
เพราะว่ามันไม่สามารถตั้งกับพื้นแล้วเอาเท้ากดได้ค่ะ มันไม่ได้คิดถึงคนที่ไม่มีแขน
โอ้ยลืมอะเอาเดี๋ยวๆรุ่นหน้ารุ่นหน้า